ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่พบปะทหารใหม่ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 พลตรีสาธิตแตงมีแสง ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ พร้อมคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 712 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 71 ในโอกาสนี้ ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ได้กล่าวให้โอวาททหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2565 ผลัดที่ 2 พร้อมกันนี้ได้ถ่ายทอดสัญญาณให้กับหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 713 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 71 หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 722 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 และหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 723 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ได้รับฟังโอวาทจากผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ไปพร้อมกัน ทางนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่กล่าวให้ความสำคัญกับน้องๆทหารใหม่ทุกนายถึงความเสียสละที่เข้ามารับใช้ชาติขอให้มีความอดทนอดกลั้นและยืนยันว่าทางกองทัพบกมีนโยบายส่งเสริมให้น้องๆทหารใหม่ได้รับโอกาสเข้ารับราชการต่ออีกหลากหลายช่องทางและส่งเสริมในเรื่องของการศึกษาให้มีวุฒิการศึกษาสูงขึ้นอีกหนึ่งระดับรวมถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆตลอดระยะเวลาที่เข้าประจำการ
วันนี้ ผู้บัญชาการทหารบกท่านฝากมาว่า ตั้งแต่เป็นทหารใหม่ จะให้หน่วยฝึกทหารใหม่ทุกคนเนี่ยทุกหน่วยเนี่ยสอบถามความสมัครใจว่าเมื่อปลดประจำการไปแล้วเนี่ยใครอยากจะไปประกอบอาชีพอะไร จะเปิดหลักสูตรให้ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะปลดไปแล้วผมอยากจะไปขับรถ เดี๋ยวจะเปิดให้
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่